สี่ราศีนะฮะช่วงครึ่งเดือนหลังของธันวานะครับมีงานแทรกงานด่วนทำงานเพิ่มขึ้นนะฮะจนแทบจะวันสุดท้ายของปีเลยนะครับเรียกว่าเราจะได้เตรียมตัวไว้ก่อนว่าเดี๋ยวเผื่อเราจะนัดหมายหรือว่าจะไปเที่ยวหรือว่าจะลาอะไรก็ตามนะฮะอยู่ๆนะครับต้องโดนทำงานแทนคนอื่นอยู่ๆอาจจะถูกเบรกนะครับในการลารวมถึงยังมีโอกาสนะครับที่จะเรียกว่าเจองานแทรกงานด่วนเนี่ยมันก็เป็นจังหวะที่มีดวงผู้ใหญ่หัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชาหรือว่าไฟบังคับนะครับที่ทำให้เราต้อง เปลี่ยนนะครับวันลาหรือว่าจะต้อง ทำงานล่วงเวลานี่หรือว่าทำงานวันหยุดนะครับฟังแล้วดูเหนื่อยนะฮะ แต่อย่างน้อยเราก็ได้เตรียมความพร้อมไว้ก่อนนะฮะมันก็ยังดีนะฮะดีกว่า ยกตัวอย่างสี่ราศีตกงานอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ไม่ไหวนะครับแต่ว่าโอเคสี่ราศีงานเยอะขึ้นนะฮะเราจะได้เตรียมความพร้อมนะครับมีสี่ราศีดังนี้ครับราศีแรกคือราศีมีนนะฮะ คนราศีมีนครับในช่วงครึ่งเดือนหลังครับเดี๋ยววันที่สิบหกนะครับดาวอาทิตย์จะย้ายมาอยู่ในตำแหน่งของการงาน ดาวแต่ละดวงเนี่ยมันมีภารกิจของเขานะครับดาวอาทิตย์มาอยู่ในตำแหน่งการงาน งานเกี่ยวกับดาวอาทิตย์ ซึ่งมีดาวพุธและดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งของการงานอยู่แล้วมันก็มีงานของดาวพุธดาวศุกร์นะครับอะไรต่างๆนานาทั้งหลายทั้งปวงหมายถึงเรื่องของ ภารกิจนะครับหน้าที่การงาน ยุ่งมากนะครับ อย่างที่บอกว่าทั้งงานด่วนงานปุบปับฉับพลันงานที่ อยู่ๆนะฮะก็ต้องถูก ให้มาทำแทนใครบางคนทีทีอาจจะมีคนลางานมีคนไม่อยู่สุดท้ายเราจะโดนทำแทนนะครับฉะนั้นคนราศีมีนเตรียมความพร้อม ในเรื่องของการงานแล้วก็ วันหยุดวันลา เตรียมอารมณ์ไว้นิดนึงเตรียมแผนสำรองไว้นิดนึงว่าถ้า ไม่ได้พักเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะอันนี้เราดูแค่ครึ่งเดือนก็คือจนถึงปีใหม่นะครับ ราศีที่สองฮะคือราศีธนูฮะ อันนี้ยิ่งชัดเจนใหญ่ ราศีธนูครับ ดาวอาทิตย์นะฮะ โคจรมาทับ มีภารกิจ หลากหลายอย่างนะครับในช่วงนี้อาทิตย์คือการเขาเรียกความร้อนถูกไหมฮะมันเป็น center ของจักรวาลเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง มีคนระลึกนึกถึงเดือดร้อนก็มาหาขอให้ช่วยนะฮะดาวอาทิตย์คือความร้อนงานเผา งานด่วนงานเร่ง งานที่ต้องโอ้โหต้องรีบส่งรีบทำนะฮะ อย่างแบบเร่งด่วนอยู่ตลอดเวลานะครับ แถมบางทีเรากะว่าวันนี้จะว่างหรือว่าช่วง บ่ายช่วงเย็นจะว่างสุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนแผน มาทำงานหรือต้องคิดงานนะครับฉะนั้นคนราศีธนูเตรียมอารมณ์เตรียมใจแล้วก็เตรียมแผนการนะครับ แล้วก็ยังไม่ต้องไปแบบ ตัดพ้อต่อว่านะฮะหรือว่าโชคชะตาจะเป็นอย่างนั้นไม่ต้องซีเรียสเครียดครับ ทำไปเลยนะฮะผมว่าดวงมันเด่นในเรื่องของผลงานแล้วก็เรื่องเครดิตที่ทำรวมถึงมีผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนรวมถึงเรื่องของ สิ่งที่คุณทำนะครับมันจะเด่นในระยะยาวต่อเนื่องไปนะฉะนั้น จงมีงานเถิดหรืองานแทรกงานด่วนเข้ามาไม่เป็นไรนะครับ มันอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าเป็นการเหนื่อยและคุ้มค่านะฮะ แต่อย่างน้อยให้รู้ว่า โปรแกรมนัดหมายบางที่บางแห่งบางเวลา อาจจะโดนยุบหรือว่ายกเลิกหรือถูกเทหรือแคนเซิลไปก่อน เพราะต้องมาทำงานนะฮะโอเคนะ ราศีที่สามครับราศีสิงห์ครับ คนราศีสิงห์ฮะ ในช่วงนี้นะครับ มันมีดาวดวงหนึ่งที่หมายถึงเรื่องของความเหนื่อยแล้วก็เรื่องของงานที่มันต้องเร่งงานที่มันต้องเรียกว่าแทบไม่ได้พักนะฮะมันคือดาวอังคารซึ่งมันมีฉายาอีกอันหนึ่งคือเทพแห่งสงคราม สงครามนี่มันไม่ค่อยได้พัก สงครามนี่มันต้องตื่นตัวตลอดเวลาแล้วก็ใช้เวลาไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวนะครับ แล้วตอนนี้ดาวอังคารโคจรอยู่ในตำแหน่งการงานนะฮะของคนราศีสิงห์ สังเกตไหม ช่วงตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ สิงห์มีเหตุให้ต้องไปนู่นทำนี่ทำอะไรแทนคนอื่นนะฮะทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันเนี่ยมันเจอแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น สิงห์เตรียมตัวเรื่องของการทำงานวางแผนแล้วก็เตรียมแผนสำรองไว้ด้วยถ้าสมมุติว่าเราตั้งใจ จะไปไหนกับครอบครัวกับเพื่อนฝูง แล้วอยู่ๆต้องเบรกเพื่อที่จะแก้งานทำงานหรือว่าเอางานไปทำในที่ที่คุณไปด้วยนะครับ เน้นงานไว้ก่อนไม่เป็นไรนะฮะ มันไม่มีงานเนี่ยน่ากลัวกว่า ราศีสุดท้ายครับคือราศีมังกรนะครับ ดาวพระศุกร์คือดาวเกี่ยวข้องกับเรียกว่าเป็นตัวแทนเกี่ยวกับการงาน ช่วงนี้โคจรอยู่ในเรือนภพวินาศ งานไม่ใช่หายวินาศไม่ใช่หายไปนะมันคือปัญหานะฮะแสดงว่ามันมีปัญหาปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นนะครับ แถมดาวพระศุกร์อยู่คู่กับดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธนะครับ มันคือภารกิจที่ไม่คาดคิดโผล่เข้ามาเฉยเลยจากงานหลักเรา เส้นงานหลักของเราทำอะไรอยู่มันมีเส้นเวลาของงานรองแล้วก็งานด่วนงานแทรกงานถูกใช้ไว้วานอะไรก็ไม่รู้ครับแบบปุบปับฉับพลันนะครับคือเราไม่ได้รู้มาก่อน อยู่ๆต้องเบรก บางอย่างเพื่อที่จะไปทำงานพิเศษอยู่ๆต้องทำงานเวลา ที่เราพัก อยู่ๆวันหยุด ก็ต้องมาทำงานนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้ก็เตือนไว้ก่อนนะครับว่างานยุ่งงานเยอะงานหนักพอสมควรกอบกับคนเกิดในราศีมังกรดาวพระเสาร์ มันคือดาวแห่งภาระอยู่แล้วยังโคจรทับอยู่นะฮะ ภารกิจก็ค่อนข้างเยอะ หนำซ้ำนะฮะดาวอังคารโคจรนะครับก็เรียกว่าเป็นห้าแก่ลัคนามันหมายถึงเรื่องของเป็นพินทุบาท แปลว่ามันมีปัญหาเกี่ยวข้องกับตัวเนื้องานลูกน้องบริวารที่สร้างปัญหาเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าคุณต้องแก้ปัญหาเยอะเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นสี่ราศีที่ว่าเนี่ยครับที่งานยุ่งงานเยอะงานหนักงานแทรกงานด่วนทำงานจนนาทีสุดท้ายของวันหยุดหรือว่าปีใหม่เลยนะฮะ อาจจะบางคนอาจจะต้องทำงานวันปีใหม่ด้วยนะครับนี่แต่ไม่ใช่ตรงทุกคนนะฮะแต่อย่างน้อยให้เตรียมความพร้อมเตรียมอารมณ์ไว้ก่อนว่า เออวันหยุดอาจจะน้อยลงนะหรือเวลาที่หยุดหรือวันที่พักอาจจะน้อยลงนะ เตรียมความพร้อมเตรียมลมได้เราก็จะได้ไม่เครียดนะครับสรุปมีราศีมีนราศีธนูราศีสิงห์ราศีมังกรนะครับ ลุยสู้ต่อมีงานดีก็ไม่มีงานนะฮะ ถ้าข่าวตกงานอันนี้น่ากลัวกว่าข่าวงานเยอะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นงานเยอะก็ยังชื่นใจนิดหนึ่งเนาะโอเคครับไปแล้วครับโชคดีครับมีความสุขในการทำงานครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะฮะสวัสดีครับ